สวัสดีครับผมมนชัยคมในฝักนะครับ คลิปนี้ก็ตามที่ ได้บอกไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับคือเมื่อวาน นะครับ เมื่อวานเป็นคลิปที่ งานเสร็จสมบูรณ์พร้อมเคลือบเงา นะครับแล้วก็รับปากไว้ว่า เคลือบเงาเสร็จแล้ว อาจจะนำมาให้ชมกันอีกรอบหนึ่ง นะครับ เราจะได้เปรียบเทียบ กันได้นะครับระหว่าง ก่อนเคลือบเงา นะครับแล้วก็หลังเคลือบเงา นะครับลวดลายและสีของไม้ นะครับจะเด่นชัด มากน้อยขนาดไหนนะครับเราจะ ได้ชม ตามที่ได้บอกกันไว้นะครับ เรื่องนี้ นะครับเป็นขวานไวกิ้งคมห้านิ้ว นะครับเป็นไม้ประดู่ นะครับ ด้ามเป็นลักษณะมีร่องนิ้วนะครับแล้วก็แกะลายเช็คเกอร์ นะครับที่ท้ายด้าม นะครับ มีปลอก กันคม นะครับ ก็ได้ชมรายละเอียดกันไปเมื่อวานนะครับก็จะไม่ อธิบายรายละเอียดมาก นะครับเพียงแค่จะให้ชม ลายของไม้ นะครับหลังจากที่เคลือบเงาเสร็จแค่นั้นนะครับ เราจะทำแน่นอย่างที่เคยบอกนะครับทำแน่นมาก เพราะว่าเวลาพกพาจะได้ไม่หลุดง่ายนะครับ เวลาเอาออกนะครับก็จับส่วนนี้นะครับจับส่วนนี้แล้วก็ดึงด้ามขึ้น นะครับก็จะออกแบบง่ายๆ นะครับใส่ก็ใส่ ปกติ นะครับ อันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับเป็นของ ผู้ใหญ่แมวนะครับวัดไร่ขิงนครปฐม นะครับเป็นลูกค้าเก่า นะครับซื้อขายกันมา เป็นปีนะครับตั้งแต่ปีที่แล้ว นะครับรับสินค้าไปเยอะมากนะครับทั้งมีดแล้วก็ขวาน นะครับก็ยังมีงานออเดอร์เข้ามาเรื่อยๆนะครับสำหรับของท่านผู้ใหญ่ นะครับเป็นงานสะสมนะครับผู้ใหญ่แกชอบสะสม นะครับหลายขนาด หลายไม้หลายชนิดหลากหลาย นะครับ เล่มนี้เป็นมีดแร่มหาชนนะครับเป็นมีดแร่มหาชน คม นะครับ ใบยาว หกจุดห้า นิ้วนะครับ หกจุดห้า นิ้วเป็นไซส์ขนาดกลาง นะครับด้ามฝักเป็นไม้จันทร์นะครับ ฝังหมุดปลอดสนิมนะครับไม่ได้แกะลายเชคเกอร์ ปิดท้ายด้ามด้วย ท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็ปลอกคอก็เป็น เสือเขี้ยวดาบ นะครับ เป็นเหล็ก สี่สองศูนย์ เจ นะครับ ออกง่ายนะครับฟิตแน่นครับ ไม่มีหลุดนะครับแต่เวลาออกออกง่ายเหมือนเดิมนะครับ แค่ใช้หัวแม่มือนะครับดันไปตรงจุดที่เราทำตำแหน่งไว้ให้นะครับ ก็เป็นเหล็ก สี่สองศูนย์ เจ นะครับเหล็กชนิดนี้ไม่เป็นสนิม นะครับเป็นเหล็กนำเข้าจาก ญี่ปุ่นนะครับ เขาถึงมีชื่อเรียกว่า สี่สองศูนย์ เจ นะครับ J ก็คือย่อมาจาก Japan นะครับมีความคมมากนะครับเมื่อวานเขาได้ทดสอบความคมให้ชมกันไปแล้ว เป็นแบรนด์ของมหาชนนะครับ ช่างจะทำอยู่ สองชนิดนะครับสำหรับมีด มีมีดแร่กับมีดเหน็บ นะครับแล้วก็อยู่ ในแบรนด์ของมหาชนทั้งหมด นะครับ เล่มนี้ นะครับเป็นมีดเหน็บ นะครับอย่างที่บอกนะครับเป็นมีดเหน็บมหาชน นะครับเหล็ก สี่สองศูนย์ เจ เช่นกัน นะครับแต่ไม้เป็นไม้จากอของลูกค้านะครับส่งมาให้นะครับไม้ที่ทำฝัก นะครับเป็นไม้จำปีหรือจำปานะครับก็ไม่แน่ใจนะครับ เป็นปุ่มนะครับเป็นไม้ปุ่ม นะครับก็แกะ ลายเชคเกอร์ส่วนด้านบนนะครับแล้วก็ฝังหมุดปลอดสนิม ตลอดแนวฝัก ส่วนด้ามเป็นส่วน ฐานฐานของปุ่มมะค่านะครับ คือติดปุ่มเล็กน้อย นะครับเราไม่ได้ติดปุ่มมากเพราะว่า ถ้าเป็นปุ่มล้วนๆนะครับก็จะไม่ค่อยมีความแข็งแรงอย่างที่บอกนะครับจะเปราะง่าย นะครับปิดท้ายด้ามด้วยไม้จันทร์นะครับแล้วก็ ฝังเหรียญครุฑ นะครับ ปีหนึ่งเจ็ด ใบยาวแปดนิ้วเศษนะครับ เล่มนี้น่าจะแปดนิ้วครึ่งนะครับไม่แน่ใจเดี๋ยว ลองวัด เจ็ดนิ้วครึ่งครับเจ็ดนิ้วครึ่งขออภัยนะครับใบเจ็ดนิ้วนะครับขนาดเจ็ดนิ้ว แต่ก็ ยาวกว่าเจ็ดนิ้วเล็กน้อยนะครับเพราะว่าช่างเขาจะทำเผื่อๆมานะครับเจ็ด นิ้วครึ่ง ครับเป็นแบรนด์ของมหาชนเหมือนกัน นะครับ แต่สำหรับมีดเหน็บทรงนี้นะครับช่าง เป็นคนออกแบบเอง นะครับ สำหรับแบบของมีดทรงของมีดช่างออกแบบแล้วก็ ส่งไปให้ช่าง นะครับที่ตีใบมีด นะครับที่ ศรีสะเกษ นะครับช่างทิว นครลำดวน นะครับเป็นผู้ตี นะครับสำหรับมีดทรงนี้ นะครับ อ ของลูกค้าท่านนี้นะครับมีสองเล่มนะครับเพราะว่าได้ส่งใบ มีด นะครับมาให้ ประกอบ นะครับ แล้วก็ส่งไม้ชิ้นนี้มานะครับแต่ใบมีด เป็นใบมีดที่ใหญ่นะครับเป็นใบมีดขนาดสิบนิ้วนะครับไม่สามารถที่จะเอาไม้ชุดนี้มาทำได้นะครับก็เลยตกลงกันไว้ว่าเอาไม้ของช่าง นะครับจัด หาไม้ปุ่มมะค่าให้นะครับ นะครับแกะลาย checker นะครับ คม นะครับชัด ครับแล้วก็มี ความลึก นะครับของลาย นะครับ จะ ด้วยสาเหตุเพราะว่าหนึ่งนะครับตัวแกะ checker นะครับมีความคม นะครับเพราะว่า เป็นใบใหม่นะครับ สองเป็นไม้เนื้ออ่อน นะครับเป็นไม้ที่ไม่มีความแข็งมากนะครับเพราะว่าไม้ปุ่ม มะค่าจะไม่ไม่ไม่มีความแข็งเหมือน ไม้ชนิดอื่นนะครับอย่างพวกไม้มะเกลือไม้แก่นมะขามพวกนี้จะมีความแข็ง นะครับการแกะการอะไรก็จะ ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับแต่อันนี้ก็แกะง่าย นะครับ เราแกะลาย checker ตลอด ทั้งฝักนะครับ ในส่วนด้านบนนะครับส่วนด้านล่างก็ยกซุ้ม นะครับเป็นซุ้มลักษณะซุ้มจั่วนะครับแหลมช่วงนี้จะแหลมนะครับ เราจะทำแหลมเป็นลักษณะจั่วหลังคา ครับ แล้วก็ฝังหมุด ปลอดสนิม นะครับ ตลอดแนวฝัก อันนี้คือ สไตล์ของเราเป็นเอกลักษณ์ของเรานะครับ แกะลาย checker ฝังหมุด นะครับ ฝังลวดทองแดงที่ด้าม นะครับ อันนี้ฝังสามจุดเลยนะครับ จุดละสามเส้น ครับ ส่วนปลอกคอก็เป็นปลอกคอ ลายไทย นะครับ เป็น เนื้ออัลปาก้า นะครับ ซึ่งลูกค้าก็ได้ส่งมานะครับ พร้อมปิดท้ายแบบชนิดครอบ นะครับ มีเหรียญครุฑ ใส่ลงไปด้วยนะครับ เป็นเหรียญครุฑปีหนึ่งติดเหมือนกันนะครับ ลูกค้าส่งมาให้นะครับ ส่วน เจ้าของปลอกก็คือช่างเต๋า นะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ช่างเต๋า เมืองพระร่วง นะครับ จะมีปลอกคอหลากหลายชนิด นะครับ หลายแบบทั้งทองเหลือง ทั้งอัลปาก้าแบบนี้นะครับ แล้วก็มี หลายลายนะครับเป็น ลวดลายต่างๆ เป็นรูปสัตว์ต่างๆ หรือ อดอกไม้อะไรต่างๆนะครับ มีหมดมีครบนะครับ สั่งได้เลยนะครับ เรามาชมใบเล่มนี้นะครับ เพราะว่า เป็นใบของลูกค้าส่งมานะครับ ขนาดสิบนิ้ว นะครับ แล้วก็เป็นเหล็กลาย นะครับ เหล็กใบลาย นะครับ ก็ทดสอบความคมให้ชมแล้วนะครับเมื่อวานก็เปิดคมใหม่ นะครับ แล้วก็ทดสอบความคมให้ได้ชมกันไปแล้ว นะครับ กกสันหนานะครับ หนาประมาณน่าจะแปดมิลถึงแปดมิลนะครับไล่เดียวไป แปดมิลนะครับ กกสันหนาแปดมิล นะครับ ก็คงจะมีเท่านี้นะครับสำหรับ คลิปนี้เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ นำ งานที่ทำเสร็จ สมบูรณ์นะครับ พร้อมที่จะ เดินทาง กลับไปหาเจ้าของกัน นะครับ หลังจากถ่ายทำคลิปแล้วก็จะทำการแพ็ค นะครับส่งให้กับลูกค้า นะครับท่านใดที่สนใจในสินค้านะครับ หรือ อยากจะสอบถามปัญหาอะไรต่างๆเกี่ยวกับงานทำด้ามทำฝัก นะครับจะไม่ จะเป็นงานขวานหรือจะเป็นงาน มีดนะครับก็แล้วแต่ นะครับสอบถามกันมาได้ นะครับช่างยินดีให้ คำแนะนำ นะครับทุกเรื่อง นะครับสอบถามกันมาได้นะครับส่วนลูกค้าที่สนใจในสินในตัวสินค้าก็ลองสอบถามกันมานะครับแต่ท่านจะถามบางครั้งนะครับท่านถามรวมมาว่าราคาเท่าไหร่มัน มันเป็นเรื่องที่ตอบกันยากนะครับเพราะว่าอย่างใบมีดอย่างใบมีด มันจะมีขนาดไม่เท่ากันนะครับ อย่างมีดเหน็บนะครับก็เริ่มที่ ของ สี่สองศูนย์ เจ ตัวนี้จะเริ่มที่เจ็ดนิ้วนะครับคือไซส์นี้นะครับ ไปจนถึงเก้านิ้วนะครับที่มีประจำอยู่ นะครับ ถ้านอกเหนือจากนี้แล้วก็จะเป็นงานสั่งทำพิเศษนะครับจะเป็นห้านิ้วหกนิ้ว หรือจะเป็นสิบนิ้วสิบเอ็ด สิบสองนิ้วก็ตามแต่ นะครับสั่งได้นะครับก็มีหลายราคา นะครับไม่สามารถที่จะเจาะจงลงไปได้ว่า ราคาเท่าไหร่นะครับเพราะว่าบางครั้งเราเอาคลิปมาลงมีสองสามเล่มนะครับลูกค้าถามมาบอกราคาเท่าไหร่ นะครับมันก็ตอบยากนะครับ มีดแร่ก็เช่นกันนะครับ ในตัวของมีดแร่นะครับมันจะมีอยู่สามขนาด นะครับขนาดนี้คือขนาด หกจุดห้า นิ้วนะครับมันก็จะมี เล็กกว่านี้นะครับ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับแล้วจะมีใหญ่กว่านี้นะครับ แปดจุดห้า นิ้วนะครับราคามันก็แตกต่างกันไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเหล็ก นะครับ อย่างตัวนี้เป็นเหล็ก สี่สองศูนย์ เจ นะครับก็จะมีราคาที่สูงกว่าเหล็ก เอส ห้าศูนย์ ซี นะครับ ซึ่งถ้ามีขนาดเดียวกันนะครับราคาก็จะแตกต่างกันไป นะครับจะมีเหล็กอยู่สองชนิด แต่ช่วงนี้ เอส ห้าศูนย์ ซี จะไม่ค่อยได้ทำนะครับเพราะว่าลูกค้า มาให้ความสนใจกับ เหล็กตัวนี้กันมากขึ้น นะครับ เหล็ก สี่สองศูนย์ เจ เพราะว่ามันเป็น เรื่องง่าย นะครับการเก็บรักษาดูแลรักษา นะครับไม่ต้องกังวลเรื่องการเป็นสนิมนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ มนตร์ชัยคมในฝัก นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ได้ติดตามชมกันมานะครับสวัสดีครับ